ขั้นตอนการเพิ่ม User ของผู้ว่าจ้างนะครับ อย่างแรกเลยให้เข้าไปที่ factorium.tech นะครับ แล้วก็ทางขวาบนจะมีปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ ให้เลือกไปที่จปพัฒเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้เนาะ แล้วก็เราก็ใส่ username password ของเราที่เราได้ทำการสมัครไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ล็อกอินเข้าไปเลย ก็จะอยู่ที่เมนูจัดการ User นะครับ เลือกเพิ่มผู้ใช้งานนะครับ ให้ดูสิทธิ์การใช้งานก่อนนะครับ ตรงนี้จะมีหลาย ๆ สิทธิ์ให้เราใส่นะครับ ตรงนี้ครับเราต้องใส่ให้ครบทุกอันเนาะ เจ้าของงานจปผู้จัดการรปภแล้วก็ Inspector นะครับ เพื่อให้การทำงานต่างๆนะครับดำเนินการได้เสร็จสิ้นครบทั้ง flow นะครับ อันนี้เราก็ใส่ไปเลยนะครับ อย่างน้อยสิทธิ์ละ1 user นะครับ แต่ว่าแต่ละสิทธิ์จะมีกี่ user ก็ได้แล้วแต่ครับ สามารถใส่เพิ่มได้ทีหลังเนาะ ตรงนี้เลือกเป็นสิทธิ์เจ้าของงานก่อนนะครับ ก็ username เนี่ยนี้ต้องเป็นคนละ username กันกับอันบนนะครับ ใส่ซ้ำกันไม่ได้เนาะ ตรง username นี้เราไม่ได้กำหนดนะครับ ว่าจะต้องมีรูปแบบยังไงเนาะ เพียงแต่ว่าใส่เข้าไปแล้วครับระบบมันก็จะมีการเช็คนิดนึงครับว่า username ของเรามันซ้ำอยู่กับที่มีอยู่ในระบบเลยหรือเปล่านะครับ เรียบร้อย พอผมสร้างครบทั้ง 5 สิทธิ์แล้วนะครับ ผมสร้างสิทธิ์ละ1 user เนาะ หลังจากนี้ครับ user พวกนี้ครับก็สามารถที่จะใช้ในการล็อกอินได้แล้ว แต่ตรงนี้นิดนึงครับตอนนี้เรายังไม่มี password ให้กับแต่ละ user เนาะ เราต้องกด reset password ตรงนี้นะครับ แล้วก็แคปตรงนี้ครับแต่ละ user แล้วส่งให้ user แต่ละคนเนาะ แล้วก็หลังจากที่ user คนนั้นไปล็อกอินแล้วครับ เขาสามารถที่จะทำการเปลี่ยน password ตรงนี้ได้ภายหลัง เป็น password ที่เขาต้องการได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจบขั้นตอนในการสร้าง user ของผู้ว่าจ้างเรียบร้อยครับผม